สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDLE Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับสาวๆวง IDLE นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ กระแสของพวกเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าแรงจริงๆ บวกกับเพลงของพวกเธอเนี่ยนะคะ ที่เรียกได้ว่าฮิตติดชาร์ตสูงมากๆเลย แล้วสมาชิกแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆเป็นอย่างดีเลย รวมทั้งหนึ่งในสมาชิกของวงนะคะ อย่างมิยอนนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังที่จะมีการออก solo debut นั่นเองนะคะ ก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับมิยอนนั่นเองนะคะ ยังไงนะคะ แฟนๆก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผลงานของมิยอนด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับโซยอน ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น leader ของวง IDLE นั่นเอง อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าโซยอนเนี่ยเธอถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการร้องเพลง การแสดงบนเวที การร้องการเต้นการแรปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถของเธอที่โดดเด่นมากๆเลย ก็คือในเรื่องของการทำเพลงนั่นเองนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเธอเนี่ยถือได้ว่าเป็นไอดอลหญิงนะคะ ที่มีลิขสิทธิ์เพลงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วก็เพลงที่เธอแต่งออกมาแต่ละเพลงเนี่ยเรียกได้ว่าฮิตติดชาร์ตนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกๆเพลงเลย แล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ เหมือนว่าโซยอนเอง เธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงสำหรับแรงบันดาลใจนะคะในการทำเพลงของเธอ ซึ่งแฟนๆนะคะก็มักจะมีการถามกัน หรือว่าเวลาที่ไปออกรายการต่างๆ ก็มักจะมีการถามเธอว่าเวลาที่เธอเนี่ยนะคะทำเพลงออกมาเนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากไหนนั่นเอง แต่ว่าโซยอนเองนะคะ เธอก็ได้มีการเปิดเผยเหมือนกันว่า แรงบันดาลใจในการทำเพลงของเธอเนี่ยตั้งแต่เดบิวต์เลยนะคะ จนมาถึงปัจจุบันก็คือวง IDLE นั่นเองนะคะ ก็คือสมาชิกวง IDLE นะคะทำให้เธอเนี่ยมีแรงบันดาลใจนะคะในการทำเพลงต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเป็น leader คนหนึ่งนะคะที่เก่งจริงๆ ถึงขนาดที่แบบว่าเคยมีหลายๆคนนะคะ ที่ได้มีการพูดถึงว่าโซยอนเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็น leader ที่สมบูรณ์แบบอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ โดยโซยอนนะคะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าถึงแม้ว่าทุกคนในวงเนี่ยนะคะจะโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว แล้วก็โตขึ้นมากๆเลยจากตอนที่เดบิวต์ใหม่ๆ แต่ว่าเธอเนี่ยนะคะก็ได้แรงบันดาลใจในการทำเพลงเนี่ยมาจาก IDLE นะคะที่โตเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่เก่งมากจริงๆ ทั้งการทำเพลงนะคะแล้วก็ได้มีการแต่งเนื้อร้องต่างๆนะคะ บวกกับการโปรโมตต่างๆ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่สมาชิกในวงแต่ละคนเนี่ยนะคะมีส่วนร่วมมากๆเลยนะคะ แล้วโซยอนเองนะคะ เธอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีมิตรภาพที่ดีนะคะแล้วก็มีความหวังดีต่อสมาชิกในวงจริงๆ แล้วก็รู้ใจสมาชิกในวงมากๆด้วยนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักของโซยอนนั่นเองนะคะสำหรับไอดอลเองเนี่ยสำหรับมิตรภาพของพวกเธอ ถือได้ว่าเป็นมิตรภาพที่น่าชื่นชมจริงๆนะคะ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยมักจะมีการพูดถึงกันต่างๆอยู่เสมอเลย และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับแรงบันดาลใจนะคะในการทำเพลงของโซยอน แล้วก็มิตรภาพของสาวๆวงไอดอลนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ